มา
อ่าเราจะขอ
เราจะอยู่ตรงนี้ก่อน
ยืน ยืนแบบว่าให้ถ่ายทุกสัดส่วน
โห
เออโทษนะก่อนอื่นน่ะ รู้จักคำว่าสูงเท่าไหร่ป่ะ อันนี้คือที่มาคำว่าสูงเท่าไหร่นะคะ ก็คือ
อ๋อ
สูงเท่าไหร่บุญนะตอนเนี้ย ถ้าใส่ส้นลงปุ๊บก็คือเท่าไหร่จริง
ไม่
ๆ นะ
เท่าไหร่เลยทีเดียว
ไม่บุญเสริมโซนด้วย
เอ
นะอ่ะแต่ตอนแรกบอกก่อนว่าเดี๋ยวให้บุญช่วยหันข้างหน่อยได้ไหมครับ
อ ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าข้างล่างบอกว่าจะได้ไม่ต้องรักบุญข้างเดียวครับ
เอ อบุญบุญสู้เขาจดมาให้แล้ว
จด
โอ้โห
จดมาให้แล้วเตรียมกรีดสู้เขาบุญ
เกลียดมาก อ่ะมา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 
อันไหนอะ
หนึ่งสองสาม
มา
มุกต้ออ่ะไม่มีแต่รักเธอคนดีมากรู้ไหม
ว้า
เออ
เกี่ยวอ่ะ อ่าคนเก๋จดไว้จดไว้
บุญบอกบุญ บุญบอกต่อบุญบอกว่าปกติแล้วเนี่ยไม่ได้ชอบคนที่หน้าตา แต่ชอบคนที่หน้า
เวที
หน้าเวที
เอ
ใช่ไหม
อ
ไม่รู้
เออโทษนะ เรามาเปิดคณะตลกกันเหรอ ฮะ
ส่งแบบเรียวไทม์มาก
ถูกต้อง
จริง
เออ
อ่ะ อย่างแรกคำถามในทวิตเตอร์น่ากลัวใช่ไหม
ใช่ฮะ
อืม
แต่เราคัดมาแล้วสิบคำถาม
ครับผม
แต่สิบคำถามเนี้ยนะคะ บุญต้องเลือกสองคำถามที่ถูกใจเราที่สุด
อ๋
อืม
เอ
อ
อ นะคะ ซึ่งสองคำถามนี้ค่ะ จะได้รับเงินรางวัลจากบุญสิบล้านบา
โอ้โห
ท
บุญยังมีไม่ถึงเลยนะรู้ป่ะ
เอาจริงเหรอ
ถามบุญแล้วเหรอ
ฮะ
ถามบุญแล้วเหรอ
เอาเหรอเก๋ๆล้อเล่นแหม
เออ
จะได้เป็นรูปโพลารอยด์
อืม
เดี๋ยวบุญจะถ่ายให้สดๆเลยก็คือกรีดเลือดแล้วก็ถ่ายสดๆ
ฮะ สดไป
อ๋อฮาโลวีนพอดีเนาะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
สดไปเอาพอดีพอดี
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้บุญนะถ่ายสดๆ แล้วส่งไปให้สองคำถามสิบคำถามที่ได้รับฟังมา
อ่าฮะ
ครับ
ต้องจำให้ได้นะ ว่าเราชอบคำถามไหนนะ
ครับ
อืมอืม
ได้ฮะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว พักสักครู่จ้ะ
ไม่ต้องพักกลับมา
เดี๋ยว
เอาเหรอ
สับอ่าโฆษณาไม่เข้าตอนนี้ใช่
ออกโฆษณายังไม่เข้า
ยังเป็นเวลารายการอยู่
อ่ะคำถามแรก
ครับผม
มีอยู่แว่
ว่า
ว่า
อุ้ยเก๋ชอบความเอาใหม่เอาใหม่ เตรียมไหมนะคำถามแรกมีอยู่แว่
ว่า
เอ
อ่า
อ เก่งมาก
อ่ะต่อสิต่อต่อ
รีต่อไปนะ
และต่อไปนี้
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันเอาใหม่
skill เยอะไป
เอาใหม่รีต่อไปนะ
อ่า และ
แล้วต่อไปนี้
อ่าอ่า
เออ คุณจะได้พับกบ
พบกับ
เออ เก่งมาก
เป็นไง
เออแค่นี้แหละได้
เหมือนประ
ไปเล่นที่บ้านสัก
แค่นี้แหละ
เหมือนประเทืองปัญญาบุญนะตอนนี้
คนเลยไป
เออปัจจุบันยามากเออถามถามว่าเดี๋ยวด้าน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 หน้าถามว่าเพื่อเล่นเพื่ออะไร
เออ
เออ
เล่นไปงั้นแหละ
อ่ะคำถามแรกนะคะคำถามนี้จ้ะเขาบอกว่า
อืม
วันเนี้ยมันเป็นเทศกาลอะไรคะ เก๋
มีใครตอบลอยกระทงไหมฮะ
ลอยลอยกระทงด้วยนะ
อันเนี้ยที่ตอบถูกอ่ะ ไม่ได้จำได้นะ
อ่า
ดูจากหน้าดิฉัน
โอ้โหผีมาเลย
แล้วก็รู้ว่าเป็นฮาโลวีน
อ่าไม่ใช่หน้าแบบลอยกระทงเหรอฮะ
อ่า ทางชั้นสองเอาควบควบไป
อ๋อเหรอเหรอเห
คำ
เล่นกันเอง
รอ
เออเนาะคำถามแรกคือฮาโลวีนปีนี้นะคะ
มา
บุญเนี่ยอยากแต่งเป็นผีอะไร เป็นอะไรเป็นอะไร คิดว่าแวมไพร์อย่างเดียวเหรอ มีผีอย่างอื่นไหม
แวมไพร์ใช่
แวมไพร์
บุญชอบแวมไพร์ที่จริงอ่ะ ซื้อคอนแทคเลนส์มาด้วยแต่เมื่อกี้ใส่แล้วมันใส่ไม่ได้ใส่
จริงเหรอ
อืม
ได้เป็นสีแดง
หุย
แล้วมันใส่ไม่ได้
เขานี่บอกว่าแค่นี้ก็จะตายแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเจอกันตอนรวมตอนรวมเดี๋ยวใส่ให้ดู
นี่ ตอนรวมนะตอนรวม
ใช่
เออ
ตอนรวม
โอ้ถ้าใส่คอนแทคเลนส์สีแดงมาเป็นเป็นแบบว่าแวมไพร์ดูดเลือดอ่ะ
โอ้โห
เออให้ดูดไหมให้ดูดไหมเอาไปเลย
เขาบอกไปเลย
เอาเลือดไปทั้งตัวเลยนะโอ้ยชอบ
ให้ดูดหรือบริจาคเลือด อ๋อให้
เออนี่โอ้นี่ไม่ใช่กาชาตินะ เป็นแวมไพร์ไม่ใช่กาชาติอ๋อรัก
อ่าอ่าอ่าโอเค โอเคคำถามแรกนี่คือจากคุณ
อ่ารักก็เป็น
at wthe 0 0 i
อ่าแล้วก็ลองดูนะ อันนี้ถามว่าอยากเป็นผีอะไรอ่ะคำถามต่อไป
คำต่อไปถามว่าชอบอะไรบนใบหน้าหรือส่วนต่างๆ ของร่างกายมากที่สุดครับ
ว้าดิฉันตอบให้ว่าชอบทุกอย่างเลยค่ะ
เออเขา
เออชอบไหมชอบทุกอย่างไหมเออโอ้ยเจนนี่บอกว่าชอบเธอ
ชอบอะไร
เออ ส่วนไหนของร่างกายฮะ ไม่เกี่ยว
คิดดูเอาส่วนไหนของร่างกายตัวเองที่ชอบที่สุด
อืม
แล้วต้องโชว์ให้ดูด้วยนะ
โอ้โห
ล้อเล่นแหมเราก็ล้อเล่น
ชอบเหรอ
จ้ะ
อืม อ่ะครับอ่ะ
อวัยวะอวัยวะ
อ๋อ ขอโทษนะเธอเขาถามอวัยวะนี่กับเปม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 มายืนรออยู่หน้าประตูแล้ว
อวัยวะก่อน อวัยวะก่อน
เออ
อวัยวะเหรอครับผมเอ่อน่าจะปากมั้งครับผม
ชอบปาก
ชอบปาก
ว้าวทำไมถึงชอบปาก
ทำไมทำไมเออ
ไม่ก็เหมือนเห็นแฟนคลับเขาชอบบอกว่าบุญแบบยิ้มสวยอะไรอย่าง
อ่
เนี่ย
เงี้ย
า
งั้นลองยิ้มให้ดูทีหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
นี่
เออด้านล่างอ่ะไหลเป็นน้ำแล้วค่ะ คือละลายหมดแล้วจ้ะ ด้านข้างก็ไหลแล้วจ้ะ
ก็บอกแล้วว่าให้มาข้างหน้ามาข้างหน้า
เออเขาบอกชอบปากปากทำอะไรได้บ้าง ยิ้ม
ยิ้ม
จูบ
พูดคุย
เออชอบมาก จูบเปรม
โอ้โหไม่พ้นเปรม
เป็นคนเปรม
ไม่พ้นเปรม
ยังวนอยู่
อีกแล้ว
เออตอนเนี้ยเปรมอ่ะฮัดเชยไป 365 ครั้งแล้วล่ะ
โอเค
อ่ะคำถามต่อไปจ้ะ
อันต่อไปครับถามว่ารู้สึกยังไงที่เมื่อก่อนเป็นแฟนคลับคนอื่นแล้วตอนนี้เนี่ย ตัวเองมีแฟนคลับมาติดตามเยอะขนาดนี้
เยอะขนาดไหนเสียงมา
ว้าว
โอ้โห โอ้โห
ก็
เลิศ
ก็ดีใจคือตอนแรกเราเป็นแฟนคลับแบบกัปตันชลธรครับผมใช่
อ่ะฮะ
อืม
เราแบบชอบแบบเขามีเขาเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรแรงบันดาลใจอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมก็ดีใจที่แบบเอาจริงๆไม่เคยคิดภาพว่าจะมีแบบแฟนคลับค่ะ
ค่ะ โอ้ย โอ้
นี่
ย
มีแบบมีแฟนคลับมาขนาดนี้เพราะแบบเราก็เป็นแค่เด็กธรรมดาไม่ได้แบบ
อ่ะฮะ
ไม่เคยมีครั้งหนึ่งแบบมีพี่เขามาถามว่าเออเอออยากติดตามเราได้ไหมอะไรอย่างงี้ผมก็บอกเออเราแบบไม่ใช่ดารานะ
อ่ะฮะ
คนฟอลเราก็ไม่ได้เยอะจะตามทำไมอะไรอย่างงี้พี่ก็บอกไม่เป็นไรพี่จะดันเราเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม อ่ะฮะ โอ้
นี
ดีใจ่
ย
ขอบคุณมากครับ
คือสิ่งที่ทำให้คนติดตามบุญนะคะ คือบุญน่ะคือเขามีความเรียว
อืม
เขามีความจริงใจจริงใจไหมคือเราดูรู้ว่าเขามีความจริงใจเลยทำให้ทุกคนรักบุญในแบบที่บุญเป็น
โอ้โห
เออ
เป็นยังไงล่ะ
เออบ้านบุญจ้ะบ้านบุญจ้ะ
สุดยอด คมมาก
เออคมมากอ่ะ
นะฮะอ่ะอ่ะต่อไปต่อไปนะครับ ถามว่าถ้าตื่นขึ้นมาแล้ว เจอว่าตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง สิ่งแรกที่อยากทำคืออะไร
เปลี่ยนแพมเพิร์สจ้ะ
เดี๋ยว
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะอ๋อไม่ใช่อ๋อถามบุญไม่ได้ถามฉัน
ไม่ใช่ ทำบุญทำบุญ
โอเค
สิ่งแรกที่อยากทำเหรอครับ
ถ้ากลับไปเป็นเด็กแล้วแต่เลยว่าจะเป็นช่วงไหน
อ๋อ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อันนี้ยี่สิบห้าแล้วฮะ
ยี่สิบห้า
แก่แล้วว่า
ไม่แก่
แก่เหรอ ไม่แก
เอออัน่นี้คือเถียงใจขาดดิ้นเลยนะ
ป่ะเพราะนี่สามสิบสี่สิบกันหมดแล้วฮะ
อุ้ย
อุ๊ยแรงมาก แรงมาก
ที่นั่งอยู่ข้างหน้า เท่ากันหมดเลย อะไรนะ สะเทือนสะเทือนเอออันนั้นบอกว่าไม่สามสิบอย่าพูดไม่พูดความจริงนั่นเลขสี่เออ
สะเทือน อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะถ้าเกิดกลับไปเป็นเด็กครั้งนี้อยากทำอะไรครับ
อ่ะ เอ่อตอนแรกย้อนไปเป็นวัยไหนวัยไหนก่อน
อ่าประถมแล้วกันครับ
อ่ะปฐมปฐม
ประถมอ่ะแล้วอยากจะทำอะไรตอนช่วงประถมในสิ่งที่เราไม่ได้ทำย้อนกลับไปทำอะไรดี
อยากจะทำอะไรเหรอครับ
เออ
ก็ มี
โอ้
ตั้งใจเรียน
คนบอกตั้งใจเรียน
เอ้ยอย่าเพิ่งนะเป็นคำถามแบบทางการมาก
แต่
ผมจะตั้งใจเรียนครับ
ไม่ไม่ไม่เอาเราแบบ
ทำอะไรที่อยากทำเลย
ที่อยากทำเหรอฮะ
อ่ะฮะ
อืม
ทำอะไรดีอ่ะเออช่วยไหมทำอะไรดีทำอะไรดี
หาหาเปรม
หาเปรมหาเปรมไม่
ไปตั้งแต่
หาเปรม
เจอ หาเปรมไม่เจอในวัยประถมเออเปรมอ่ะ
ไปตั้งแต่ประถมเลยเหรอ
เดี๋ยวภาคผู้เยาว์นะตอนนั้นรู้ยัง
โอ้เก๋ๆเออ
ตอนนี้คำถามเราไปไหนก็ไม่รู้นะอยากจะทำอะไรใช่ไหมครับอ่าอยากจะเป็นนักกีฬาบาสครับตอน
ใช่
เอ
อ๋
นั้นใช่
อ
อ
แต่เหมือนตอนนั้น ตอนนั้นเราแบบเป็นโรคหัวใจเราแบบเลยเลยทำอะไรไม่ค่อยได้เป็นนักกีฬา
อ่ะฮะ
อืม
ไม่ได้
อ๋
อ่า
ใช่ครับผมก็ถ้า
อ
เห็นไหม
ถ้าเป็นตอนย้อนไปตอนนั้นก็ได้คืออยากเป็นนักกีฬาบาสให้แบบเต็มที่ไปเลย
เออ
โอ้โห แค่นี้ก็สูงเพรียวเปรียวกระชากใจแล้วจ้ะ เออ
อ่ะสมมติอ่ะไปขึ้นมานิดนึงแล้วกัน เริ่มประถมไปแล้วมัธยมล่ะ
ทำไม
มัธยม
อยากจะทำอะไร
อยากจะ
อยากจะเจอเปรม
จะเป็น
ยังเจอเปรมอยู่ทุกช่วงเวลา
จริงก็คือ
ก็ต้องเจอเปรมตั้งแต่อูแวะมาก็คือคลอดอยู่ห้องข้างอ่ะ
จริงก็คือคลอดออกมาข้ามเตียงกันเลย
ถูกต้อง ที่หลังบอกแม่นะให้คลอดอยู่ข้างๆกัน
อยาก จริง ถ้ามัธยมอยากจะทำอะไรเหรอครับผมขอฮะ
ไปสู่ขอเปรม
ตั้งแต่มัธยมเลย
มัธมัธยม
โทษนะ
เหรอ
เลยเหรอ
ทางเนี้ยเป็นการ move on แบบเดินวงกลมอยู่อย่างเงี้ย ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
อยากจะทำอะไรตอนมัธยมเหรอครับอืมอยากจะก็คงอยากจะตั้งใจเรียนมั้งครับผมเพราะแบบ
ค่ะ เออ
มัธยมเราเป็นคนที่แบบเหลวไหลมาก
อ่ะฮะ
ก็คือแบบแม่ส่งเราไปแม่อันนี้แม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ว้า
อ้าว
ตอนเนี้ย
เป็นการเปิดใจ
แม่ดูไลฟ์สดอยู่
เปิดใจในที่แรก
คุณแม่คะ
ก็คือ
เปรมกำลังจะเปิดใจแล้วจ้ะ เอออ่ะโอ้เนี่ยเนี่ย
เนี่ยพูดแต่ถึงเปรมไง
เธอเดี๋ยวก่อนเธอ move on จากเฟซไม่ได้ฉันก็ move on จากเฟซไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยตายแล้ว
ใช้คำว่าเปิดอกแล้วกันอ่ะ
บุญบุญเออ
อ่า
เปิดอกเปิดอก
เนี่ย
ก็
บุญกำลังเปิดอกแล้วจ้ะ
ใช่ก็เหมือนแบบแม่จะไปส่งเราทุกเช้าตอนหกโมงครึ่งเงี้ย
จ้ะ
พอพอหกโมงครึ่งส่งเราปุ๊บรอแม่วนออกนอกโรงเรียนเราก็ปีนรั้วโรงเรียนออกไปเล่นเกม
โอ้โห
โอ้โห
เออโทษนะบุญแม่ถือไม้เดียวรอหน้าประตูแล้วเนี่ย
แม่รู้แม่น่าจะเพราะแม่ดูคลิปตลอดเลย
เออแม่รู้ จริงเหรอ
แม่ก็จะรู้จากวันนี้นั่นแหละ
อ่าแล้ววันต่อไปแม่จะจ้างบริการมาคุมแล้วนะจ๊ะ
สี่คนยืนหัวมุมเลย
ถูกต้องกลัวโดดนะจ๊ะ
เออ
อ่
นะ
เออ
า
อันนี้คือแบบว่าเป็นสิ่งที่อยากทำตอน ถ้าสมมติย้อนเวลากลับไปได้
เออก็ถือว่า
ใช่
นะ
เป็นวีรวีรกรรมเด็ด ๆ นะจ๊ะ
เออ
อ่ะ มาถึงคำถามต่อไปค่ะ คำถามนี้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าบุญเนี่ยเห็นตัวเองเป็นสี
อืม
color นะ อยากเห็นตัวเองเนี่ยเป็นสีอะไรและเพราะอะไรทำไมยังไงตรงไหนอะไรอ๋อ
เยอะไป
อ๋อโทษนะ เห็นเป็นสีอะไรเพราะอะไร
เป็นสีเทามั้งครับผม
ทำไมอ่ะ
เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เราก็ไม่ได้คนดีอะเราก็เป็นแบบคนทั่วไปที่แบบมันมีดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมแล้วก็ก็พูดไม่ได้หรอกว่าเราแบบไม่เคยทำอะไรที่มันแย่ๆ
อ่ะฮะ เอ
อืม
ใช่ครับผมแต่เราก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นแบบพอเราคิดได้มันก็กลับไปเป็นข่าวบ้างก็ดี
อ อ่าฮะก็ให้เป็น
เออ
บ้าง
เทาๆดูเท่
บวกบ้างลบบ้าง
เลิศมากแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ไข่มุกก็ชอบนะ ไข่มุกว่า
ทำไม
นะคะ อันนี้บอกว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้แบบว่าดีมากเราก็เป็นเทาใช่ไหมไข่มุกบอกว่าไข่มุกอ่ะไม่ใช่แม่นาคนะ
อ่า
แต่ทำไมรักบุญมากก็ไม่รู้
เออ
เธอเรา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 เล่นให้แล้วนะเออเอามีคำถามรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวตอบคำถามทวิตเตอร์ก่อนเออรอแป๊บ
คำถามกันพี่บุญ เอาอันนี้ก่อน
ครับผม
อันต่อไปอันต่อไปครับ.
หนึ่ง